ไทยครับยกที่2เริ่มแล้วครับสุรินทร์ สส.ปกรณ์ไฟแดงครับ น้องฟลุกสอแว่นแก้วน้ำเงินครับ คนละกาดคนละทางซ้ายกับขวาแบบนี้ครับวัดกันที่คนละโอ้โหถีบลูกนี้ครับ ถีบได้แรงครับทางด้านของน้องฟลุกครับ
เพียงยกแรกนะครับยาฉีดมาแล้ว 50,000 บาทให้กับน้องฟุกนะครับ
โอ้โห
ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นกันเลยนะครับแต่ยาฉีดมาก่อน น่าจะสร้างความเร้าใจมากขึ้นครับ ยกนี้ออกมาเปิดเกมสุรินทร์มีแข้งขวายาวๆนะครับเรียกว่าอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ครับหลักเหลี่ยมเชิงอยู่กับน้องฟุกเขาบอกฝีมือดีนะครับหมัดคมแล้วก็ศอกอันตราย มาดูว่ามวยหนักแรงอย่างสุรินทร์นี่เดินขยับเข้าไปหานี่ ถ้าไม่ระวังก็มีสิทธิ์ลงได้เหมือนกันใครโดนของใครก็หล่นได้เลยครับคู่นี้
มีโอกาสไม่ครบยกแล้วครับเพราะว่าเกมเปิดครับ นอกจากเกมเปิดแล้วครับทรงมวยของทั้งคู่นี่มันเปิดให้ได้บวกกันด้วยแล้วครับซ้ายกับขวาครับ ช้ากว่านิดเดียวนี่มีโอกาส ได้ฟังกรรมการนับแล้วครับดูครับแลกกันหนักๆแรงๆซ้ายกับขวาซ้ายครับของทางด้านน้องฟลุก ขวาสุรินทร์มาไหมยังไม่มาครับน้องฟลุกถีบย้ำไปอีกที
ดูว่าใครจะแม่นกว่ากันนะครับโอ้โหซ้ายกับขวา นี่นะครับซ้ายไปขวาก็โต้คืนทันทีเหมือนกันโอ้โห ออกอาวุธทันกันจริงๆนุ้ยดูนะครับหมัด มวยขวานะครับจะฮุกซ้ายนี่โอ้โหถ้าเข้าเป้านี่เป็นเรื่องเลยน้องฟุกก็รู้นะครับมีลูกถีบนี่คอยติดไว้ก่อน
ขยับเดินครับโอ้โหแข้งซ้ายน้องฟุกกับฮุกซ้ายสุรินทร์ครับ แม่น่าหวาดเสียวครับไอ้แข้งซ้ายนี่ไม่เท่าไหร่ครับโดนลำตัวมันจุกครับแต่ว่าหมัดฮุกซ้ายของสุรินทร์นี่น่ากลัวครับ
เรียกว่าขวาตกเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องได้เลยนะครับน้องฟุก
ส่งสัญญาณเตือนมาแล้วด้วยครับต้องระวังให้ดีครับ
เบียดเข้าหาแล้วเริ่มจะเปิดเกมเริ่มจะเจ็บเริ่มจะโมโหฮุกซ้ายนี่มาเรื่อยๆนะครับโอ้แล้วก็แข้งซ้ายก็โต้คืนเจ็บๆเหมือนกันเบียดขยับ ยังออกอาวุธไม่ได้นะครับยังไม่มีจังหวะสุรินทร์ก็ออกมาชกในเกมตั้งรับ น้องฟุกเริ่มจะเดินเข้าหาพอถีบมาผมก็ถีบคืนเหมือนกันอาวุธก็ขายกันต่างกันตรงที่ซ้ายกับขวาแล้วครับ
เนี่ยครับ เริ่มถีบกันแล้วครับอ้าวจังหวะนี้ครับขยับจะต่อยหมัดครับน้องฟลุกชิงถีบก่อนครับแม่อ่านจังหวะถีบได้ดีครับทางน้องฟลุกครับ ต้องดูครับสุรินทร์จังหวะต่อยหมัดจะเป็นยังไงแต่ว่าตรงนี้ครับจับในก่อนล็อกไว้อุ้ยศอกขวาสุรินทร์ครับแม่เฉียวไปนิดเดียวเลย
ก็มาดูนะครับน้องฟุกเองเขาก็บอกว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงโอ้โดนขวาสุรินทร์โต้คืนหนักครับลูกนี้เอาขยับเข้าไปมีลูกถีบ ดูว่าทางฝ่ายนี้ต่างจะชิงเดินนะครับแต่ว่าไม่มีใครถอยให้ใครโอ้ฮุกซ้ายแล้วก็
โอ้ย
ศอกซ้ายนะครับมาเป็นระยะเหมือนกันเอา โอ้โห
โอ้โห
ขยับขยับแล้วก็ซ้ายแน่นเหลือเกินครับดอกนี้
แม่ออกกันแต่ละดอกแต่ละทีครับแน่นดี
ดูครับเบียดเข้าไปมีแข้งขวาคอยสกัด
ครับสุรินทร์ครับ 1-2 วางแข้งขวา โตคืนมาครับน้องฟลุกมาหาแล้วครับชิงจังหวะวางแข้งยาวๆกันแล้วครับซ้ายกับขวาลีมาดูความเร็วครับ
ดูว่าน้องฟลุกนี่จะออกซ้ายนี่ขยับขยับแล้วก็ออกแม่นนะครับออกแรงด้วยเวลาเตะเข้านี่แต่ว่าสุรินทร์เองก็โอ้ยเกี่ยวได้ก็เททิ้งไปก่อนนะครับ ดูว่าสุรินทร์ต้องเดินขยับเข้าหามีแข้งขวาที่แรง มาเจอกับซ้ายแรงๆดูกันแล้วครับใครจะยุบจะย่นก่อนกันโอ้โหซ้ายแต่ละดอกดูว่าจำแม่นเลยครับสุรินทร์จะจำโมโหนะครับออกมาเดินเร็วขึ้นโอ้ยจิ้มลำตัวไปก่อน แข้งขวา น้องฟลุกก็ขยับขยับอยู่นะครับโอ้ยโดนลำตัวโดนหน้าอีกแล้วนะครับมาดูวงใน ตีกันไม่ได้นะครับ
มาดูครับแข้งซ้ายน้องฟลุกครับ น้องฟลุกนี่ดึงให้ทางด้านของสุรินทร์ครับโอ้ยหมัดขวาครับหล่นเลยครับโอ้โห แม่ไฟดับไปแวบเดียวครับตอนนี้ฟื้นแล้วครับน้องฟลุก
นี่นะครับ
กระโดดกระโดด
บอกว่าให้จับตาดูดีๆนะครับคู่นี้หมัดนี่แรงด้วยกันทั้งคู่
โอ้โหนี่ครับพยายามจะส่ายหัวครับน้องฟลุกครับเรียกสติกลับมาครับวางแข้งซ้ายสวนขึ้นไปแต่ต้องระวังครับมาแล้วชุดใหญ่สุรินทร์เรียบร้อยเลยครับ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหจบเกม
แรงด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ใครจะพลาดโดนของใครก่อนจับตาดูดีๆแล้วก็เป็นจริงนะครับโอ้โดนตั้งแต่จังหวะแรกนั้นแรงเหลือเกินหมัดนั้น เอาครับก็เป็น สุรินทร์ ส.ส.ปกรณ์นะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ
ครับและนี่เป็นทั้งหมดของศึกมวยมันสนั่นเมืองครับทั้ง2ช่วงครับช่วงถ่ายทอดสดทาง True for You ครับแล้วก็ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ขอบคุณแฟนมวยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงแรกจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับทีมงานเพชรยินดีครับทีมงานผู้บรรยายแล้วก็ทีมงานทั้งหมดครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ